ก็ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้จะอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะครับผม กับชื่อตอนว่าสายลับณสถานีรถไฟนะผมก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผม ใครนะผมไม่รู้เหมือนกันสายลับ สายลับที่ผมนึกออกเป็นต้นๆน่าจะมี D อ่ะ D กับ K นะอืมแต่ก็ไม่รู้เธอจะมาหรือเปล่าวันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน อ่าช่างทางเดินผ่านสถานีรถไฟ ตอนได้เห็นการเคลื่อนไหวอ่าตอนได้เห็นการเคลื่อนไหวแปลกๆฮะ เดี๋ยวมาจริงด้วยดีเหรอมาทำอะไรที่นี่ อืมโกโก้อ๋อดีโกโก้ทำไมทำอะไรกัน ทำอะไรกันวะ เดี๋ยว ทำอะไรอยู่นะดีเออ ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ เธอสะกดรอยตามอยู่นะสิ อ้าว อ้าวผมนึกว่าดีเออโกโก้ตามดีทำไมเนี่ย ถึงจะคิดไม่ออกว่าเพราะอะไรกันเถอะนะ งั้นฉันไปถามให้ไหมล่ะ ถ้าได้แล้วก็จะดีมากเลยล่ะ นี่โกโก้อืมเธอตามดีมาทำไมเหรอ เมดมืออาชีพน่ะควรมีทักษะรอบด้านค่ะ ทำไมอ่ะ ฉันฝึกฝีมือ ด้านการแทรกซึมและก็สะกดเอ่อสะกดรอยตาม อ่าอะไรเนี่ย มากว่าอ่าอะไรเนี่ย สะกดรอยตามมามากว่าปีแล้วนะคะเออไม่บอกนะไม่บอกไม่บอกกี่ปีนะเป็นปีแล้วแหละพูดง่ายๆ ที่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ฉันได้เห็นคนที่ เอ่ออะไรเนี่ย ที่เห็นคนที่เดินรอบเลนได้เก่งขนาดนี้น่ะ อ่ะก็เธอก็ดีเป็นสายลับมืออาชีพนะผมก็ไม่ไม่น่าแปลกนี่ ทำใช่เพราะว่าเราติดตามความร้อนของโกโก้เอเอออะไรอ๋อลมนะลมโกโก้เอล่าของก็หมายถึงลมนะผม เออถ้าไม่ใช่เพราะระบบติดระบบติดตามความร้อนของโกโก้เอล่าแล้วก็ ฉันคงตามเธอไม่ทันไปนานแล้วค่ะ ไม่ว่าเธอจะเป็นใครแล้วก็ฉันน่ะ ต้องไม่ปล่อยให้เธอคลาดสายตาเป็นขาดค่ะ อืมจริงถ้าอยากเจอตัวเจอตัวตัวเจอตัวเธอเนี่ยก็ไม่ยากนะผมไปที่โรงแรมก็น่าเจอแล้วนะ แต่ยากอยู่นะ <laughs> เธอจะเป็นสายลับ ที่เป็นในข่าวกรองอ่ะส่งมาแน่เลยค่ะเออก็ก็จริงแหละ อืมแต่เอาไงต่อดี นี่ดีหรือเปล่าอืม อืม ถ้าทางงานนี้เนี่ยคงต้องแสดงสักหน่อยแล้วสินะ ช่วยหน่อยสิ ยังไงล่ะ จะฉันคิดบทให้เหรอ สาวน้อยคนนี้เนี่ย ท่าทางจะชอบ อ่าอ่าจะชอบสายลับ อ่ากิจกรรมแบบคลาสสิกนะ ไม่ใช่การลอบสังหารเลือดเย็นสักหน่อยอืมแล้วทำไง เราต้องคิดสถานการณ์ที่เข้ากับนิสัยของเราอย่างลงตัวด้วย นี่เธอนี่ใจดีจังเลยนะที่ยอมเล่นบทไปตามหน้ากับโกโก้แบบนี้เนี่ยเออ ฉันไม่ได้เข้มงวดกับทุกคนซะหน่อยนะ อืมก็จริงนะผม ฉันอาจจะดีแต่ก็มีเมตตาด้วย <laughs> พูดพูดเหมือนหลงเตงเลยนะ กับผู้ที่ทำตามกฎหมายเสมอนั่นแหละอืมก็จริงนะผม เอาละ ฉันอยากให้นายช่วยอะไรหน่อยสิ เอาสิจะฉันทำอะไรล่ะ นั้นต้องแย่งเธอเป็นคนส่งข่าวขององค์กร เห็นมานั่งตรงนั้นไหมล่ะ เดินไป จะทำตัวให้เป็นธรรมชาตินะ อืมนั่งลง หยิบแท็บเล็ตออกมาแล้วก็ทำเป็นดูข่าว แล้วจากนั้นก็ให้สัญญาณฉัน สัญญาณเหรอยังไงล่ะ จะทำให้ทำมือหรือส่งสายตาก็ได้ที่ฉันมองเห็นที่ฉันมองออกง่ายๆแล้วกันนะ อืมเอาสิ ฉันนั่งตรงบนมานั่ง หยิบแท็บเล็ตออกมาแล้วเปิดหน้า หน้าหลักของ Daily Art อ่า Daily Art ครับผม แล้วก็ค่อยๆ เก่งเกินแล้วไอ้ไอ้สองเนี่ย เออทำมือ ทำเอ่ออะไรกำทำมือที่กำลังถือแท็บเล็ตอยู่เป็นรูปตัว L มันหมายความว่าไงวะ น่าสัญญาเหรอ เขาต้องเป็นคนส่งข่าวที่ผู้จัดการส่งมาแน่ๆเลย ภารกิจคือจับตาดูเอลสินะ เพื่อนร่วมงานของฉันนะเป็นเป้าหมายงั้นเหรอเนี่ย จริงเป็นไปไม่ได้ ฉันว่าฉันเคยเห็นเรื่องแบบนี้ในหนังมาก่อนเมื่อปีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เอลน่ะ จะได้คำสั่งแบบเดียวกัน แต่ทั้งคู่น่ะก็จะจับตุอาจจะจับตูจะจับตาดูอีกฝ่าย อ้าวเวรกรรมมุกซ้ำเหรอวะ ดีดึงดึงโทรศัพท์มาเนี่ยผู เอล อืม อืมใช่ต่อคนส่งข่าวที่ฉันฉลาดแล้วนะ หาเธอก็ได้รับภารกิจแบบเดียวกันงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว เราจะร่วมมือกัน ฉันจะไปหาเธอแล้วนะ ตีเหวี่ยงตัวข้าม อ่าอะไรเหวี่ยงตัวข้ามบางอย่างแล้วก็เริ่มปีนขึ้นไป เธอผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่บนเพดาน ซึ่งแง้มออกอยู่เล็กน้อย อะ ถึงฉากไคลแม็กซ์แล้วแน่ๆเลย ปีนขึ้นไปแล้วอ่ะ ฉันต้องตามเธอให้ทันให้ได้ โกโก้โดดขึ้นไปยังปัดเปียว อะ อะไรดึงดึงนี่คือ นายท่าน ช่วยฉันขึ้นไปหน่อยสิคะอ้าวเป็นกรรม <laughs> จบกำลังเท่เลย อืมนี่ป่านนี้เนี่ยเธอคงไปไกลลิบแล้วนะ สายลับหนีไปได้แล้วเหรอคะเนี่ย อืมก็คงอย่างนั้นอ่ะ อืมถ้างั้นก็ เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอแล้วเหรอคะ อืมไม่ที่นะก็คงควรรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเลิกสินะคะ วันนี้นะฝึกสะกดรอยพอแล้ว งั้นกลับเมกาเฟ่ดีกว่าค่ะ ไปด้วยกันนะคะนายท่าน อืม ฉันได้แบบใหม่ๆ ที่ใช้สมบัติเทศไว้แล้วค่ะ หน้าของสายลับ สถานีรถไฟ แล้วเดี๋ยวนะก็จะไปเอาคนอื่นด้วย อืมทุกคนความเหมือนของฉันและจงฉันออกจากสถานออกจากสถานีรถไฟ อืมโอเคดีก็หายไปเลยนะผม <laughs> ก็ไม่แปลกเราใช้เป็นสายลับนะผมประมาณนี้เนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ